สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ เมื่อกี้ผมไปเจอน้ำพริกนะครับ ผมซื้อน้ำพริกกระปุกมาเป็นน้ำพริกน้ำปูนะครับของทางเหนือนะ เก็บมาไว้ในตู้เย็นแล้วคิดว่าเอ๊ะจะกินข้าวกับอะไรดีนะครับ ก็นึกไปว่ามันมีของเผ็ดแล้วหาของจืดอีกสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ที่บ้านมีหม้ออัดแรงดันเนาะอยากกิน ต้ม เขาเรียกว่าอะไรอะต้มซี่โครงหมูแล้วกัน ต้มจืดซี่โครงหมูอะไรอย่างเงี้ย ตุ๋นซี่โครงหมูตุ๋นประมาณนั้นเนาะนะครับ ก็เลยไปซื้อนะที่ CP หน้าบ้าน มันกิโลละ189 บาท อันนี้ก็เกือบโลนะ ประมาณ 9 ขีดแล้วก็เตรียมเครื่องอะไรไว้ครบแล้วนะครับ มาดูว่าผมใช้อะไรบ้างนะนี่คือวัตถุดิบแล้วก็ของที่ผมเตรียมไว้นะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ อันนี้เป็นซี่โครงหมูเห็นไหมที่ผมบอกเมื่อกี้ ฮะ นี่เส้นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะซี่โครงหมูตัดเส้นนะครับ ซื้อมา2เส้น นะประมาณ100กว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นเครื่องตุ๋นยาจีนนะทั้งหมดเนี่ยรู้จักแต่เกี๊ยมกีอะไรเนี่ยอย่างเดียวเขาขายเป็นห่อนะได้ทั้งหมดเนี่ยห่อละ29 บาทนะครับเนี่ยผมไม่รู้จักนะมันคืออะไรแต่เขาให้ใส่ก็ใส่ นะครับอันนี้เป็น ซุปน้ำรสหมูสำเร็จรูปของฟ้าไทยเดี๋ยวนี้เขาขายซองละ5 บาทมีรสไก่ด้วยนะใครจะใช้แบบนี้ก็สะดวกแต่ถ้าใครมีซุปไก่ก้อนซุปหมูก้อนก็ใช้แบบนั้นก็ได้นะครับ รากผักชีบุบนิดหน่อยให้กลิ่นมันออกอันนี้3ราก กระเทียมจีนใหญ่ๆเลย3กลีบนะครับ พริกไทยดำ นะครับอันนี้ใครจะทุบๆให้มันแตกหน่อยก็ได้นะแล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะ นี่ถ้วยมหัศจรรย์ <laughs> มันจะมีรสดีมีน้ำตาลมีเกลือแล้วก็ผงชูรสผมเอารวมไว้ในนี้เลยนะอย่างละนิดละหน่อยนะครับไม่ได้เยอะนะก็ประมาณนี้ครับสุดท้ายก็คือน้ำเปล่าอันนี้ไม่ได้เต็มลิตรนะครับประมาณเท่าไหร่อะ800 ml เห็นไหมคือผมจะเอาไปเทให้มันท่วมไอ้ตัวนี้แค่นั้นพอนะครับผมไม่ได้ใส่หมด ทีนี้เราก็เอาไปใส่หม้อเลย นี่วันนี้ผมใช้หม้ออัดแรงดันไฟฟ้าวันนั้นใช้หม้ออัดแรงดันตานกนางนวลธรรมดาเนาะวันนี้ใช้ไฟฟ้าของ Instant Pot นะครับ มีคนถามว่าเวลา มันทำอาหารอะตอนที่แรงดันมันเยอะๆแล้วอะมันมีเสียงดังเหมือนของนกนางนวลไหม ของอันเนี้ยของไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีเสียงนะมันจะเงียบกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ต้องไปรอจับเวลามันนะครับเรากดตรงนี้ตุ๊ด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 เดี๋ยวมันเสร็จมันก็อุ่นให้เราต่อไปเลยนะครับเสร็จก็คือเสร็จเรียบร้อยไม่ต้องมานั่งเฝ้าอะไรนะมาเดี๋ยวเอาเครื่องมาใส่ ปลั๊กเป็นแบบนี้เห็นไหม มีใส่ดงใส่ดินอะไรเรียบร้อย หม้ออัดแรงดันเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แบบ น่ากลัวนะครับปลอดภัยนะฮะ หม้อใบนี้ประมาณ 5.6 ลิตรนะครับเพราะฉะนั้นมันใส่หมูได้ เป็นกิโลได้สบายเลยแหละ ผมก็จะเอาวางอย่างนี้เลยนะ เอาวางเป็นก้นหอยอย่างนี้ก่อนเลย อันนี้ไว้ข้างนอกนี่ ใส่ได้สบาย ต่อไปก็ซีอิ๊วขาวนะครับราดไปเลย เม็ดพริกไทยดำนะครับ อันนี้ ชุดตุ๋นนะครับ ชุดตุ๋นหมูอะไรอย่างเงี้ยนะ ลงไปเลยนะ อันนี้รสดีผงชูรส น้ำตาลเกลือนะครับ เดี๋ยวให้มันโดนน้ำหน่อย ซุปน้ำฟ้าไทยนะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาเลยของเขานะ <laughs> โอ้ย ฉีกยากมากซองมันแข็ง เดี๋ยวขอตัดก่อน คือมันใช้สะดวกหน่อยเห็นปะ มันคล้ายๆซอสเลยอะ นี่โอเค นี่กระเทียมเอาลงไป รากผักชี แล้วเราก็ใส่น้ำไปเลยนะครับ เมื่อกี้มี800เนาะ อันนี้เหลือประมาณ300ก็ใส่ไป500 ml ประมาณนั้นนะ นี่เห็นไหม มันก็จะ ประมาณนี้ แต่ผมคิดว่าเราควรจะเอาพวกเครื่องตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยให้มันโดนน้ำให้หมดเลย ให้มันจมไปในน้ำให้หมดเลย นี่นะครับ ชุดตุ๋นยาจีนอะไรพวกนี้นะ เอา ลงไปในน้ำให้มันหมดเลย มันจะได้แบบ เข้มข้นเข้าเนื้อเนาะ สุดท้ายเราก็ปิดฝานะครับ ให้มันตรงล็อกกัน ปุ๊บ ต่อไปเราก็มาเลือกโหมดเนาะ มันจะมีหลายโหมดมาก มีซุป มีเนื้อนะครับ อันนี้เป็นพวก บีนชิลลี่ พวกอะไรนะ พวกเมล็ดธัญพืชอะนะครับ อันนี้เป็นไก่นะครับ มันมีหลายเมนูนะ ข้าวยังหุงได้เลยนะครับ เวลาผมทำผมจะเลือกอยู่2อย่างนะครับ เราจะเลือกแบบอันนี้เลยก็ได้เนี่ย พวกเนื้อ พวกมีสตูเนี่ย หรือว่าเราจะใช้การทำอาหารโดย pressure cook นะครับ การใช้แรงดันนะครับ สมมุติเราใช้อันนี้นะ เห็นไหม มันก็จะเลือก high หรือว่า low pressure แรงดันสูงแรงดันต่ำได้หมดเลยนะ อันนี้ก็คือ นี่นะครับ เป็น อุณหภูมิร้อนนี่กลางสูงนะครับ ผมก็เลือกสูงเลย แล้วก็มอนี่เลย แต่ว่าเวลามันอะไม่ใช่นะครับ เวลาผมไม่ได้เอาเยอะขนาดนั้น นะครับ อันนี้เราอาจจะลดเวลานะครับ ผมจะเอาแค่ 25 นาทีพอนะ เพราะว่าแค่นั้นอะมันก็จบเลย 25 นาที High pressure เนี่ยนะ อุณหภูมิสูง หรือว่าอันนี้ pressure cook เนี่ย มันก็เลือกได้เหมือนกันเห็นปะอันนี้เราเลือกเองนะเห็นไหม เนี่ยอันนี้มันตั้งให้ 20 เราก็เพิ่มมาได้นะครับ 25 เหมือนกันเลือกได้เหมือนกันนะครับอยากให้มันอุ่นอยู่ไหมเนี่ยอุ่นหรือไม่อุ่นมันก็เลือกได้นะครับอันนี้เราเลือกให้มันอุ่นอยู่นะครับแค่นี้นะครับคือเลือกแค่นี้จบละ เดี๋ยวมันก็จะทำงานของมันเองนะ พอเราไม่ได้ไปแตะอะไรมันสักประมาณ5วินาทีเห็นไหม ออนเนี่ยคือเริ่มละ ไม่ได้หมายถึงว่า25นาทีนับจากนี้นะยังนะมันจะนับตั้งแต่ตัวนะครับสลักนิรภัยมันเด้งขึ้นมันถึงจะเริ่มนับ25นาทีเห็นไหมการตั้งการทำงานมันมี2แบบแค่นั้นเองง่ายมากๆเลยเนี่ยเราไม่ต้องไปเฝ้า <laughs> เราไม่ต้องไปรอระหว่างนี้ก็ไปเตรียมหาข้าวอะไร ตั้งโต๊ะอะไรได้เลยนะครับอีกประมาณสักพักหนึ่งก็มาดูหลังจากครบ25นาทีแล้วนะครับปุ่มนิรภัยมันยังไม่ลงเนาะนะครับผมใจร้อนผมอยากจะกินเร็วๆอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องไล่แรงดันออกมาตรงนี้นะครับตอนนี้แรงดันมันออกมาหมดละนะครับตัวนี้ก็เลยพุบลงไปเราจึงจะสามารถเปิดหม้อได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดหม้อนะมาดูว่า ซี่โครงตุ๋นยาจีนเป็นยังไงบ้างซี่โครงตุ๋นเนาะโอ้โห คือเกี้ยมกี่อะไรเนี่ยคือแบบเละเลยนะ เดี๋ยวจะ ลองให้ดู ที่จริงผมว่า25นาทีนี้มันอาจจะนานไปด้วยซ้ำอ่ะ ผมกลัวมันแบบเปื่อยลุ่ยเลยนะครับเดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ดูอยู่แล้วเนาะ ให้ชัวร์ เนี่ย คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันขาดเลยนะ มันขาดไปเลยเมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยโอ้โห ชุบ เดี๋ยวจะเอาไป กินด้วยเดี๋ยวจะตักไป สักเส้นหนึ่งนะครับ สักหน่อยเนาะ โอเค นี่นะครับ นี่นะครับซี่โครงหมูตุ๋นยังร้อนอยู่เลยครับ อันนี้ผมจะให้ดูว่า25นาทีเนี่ยมันขนาดไหนนะครับมันเปื่อยขนาดไหนนะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยโอ้โห ดูกระดูก เนี่ย คืออย่างนี้ได้เลยนะ ใครที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานนะครับคุณปู่คุณย่าที่ฟันไม่ค่อยจะแข็งแรงเนี่ย ดู <laughs> นี่เหลือแต่ซี่โครงล้วนๆเลยอ่ะ มันเปื่อยไปไหมอ่ะมันต้องประมาณสัก20นาทีไหม นี่มันเกินไปเนาะ โอ้อ่ะ เดี๋ยว ช้อนมาสิ เนี่ยเอาช้อนอย่างเงี้ยก็ได้แล้วอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ว้าวแต่ลองชิมให้ดูนะแต่อย่างนี้ไม่ได้แน่อะลวกปากแน่ๆเลยอะเพราะมันยังร้อนอยู่เลยนะมันเพิ่งออกจากหม้อมาเดี๋ยวเอาเล็กๆก่อนนะครับ น้ำมันเข้มข้นมาก แต่อร่อยนะกำลังดี หมูอะไรไม่ต้องพูดถึงเลยมันละลายมากเหมือนแบบ อะไรนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอ่ะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอ่ะอะไรอย่างนั้นเลยครับเนี่ยนะครับ หม้ออัดแรงดันไฟฟ้าเนี่ยมันทำได้แบบสุดยอดมากเลยนะเนาะใครที่หาหม้ออัดแรงดันธรรมดาหรือว่าไฟฟ้าลองจับเวลาประมาณสัก25นาที จะได้แบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมมีเมนูอะไรใหม่ๆที่จะมาทำกับหม้ออัดแรงดันเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับหม้อทอดไร้น้ำมันหรือว่าทำอาหารก็เรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อน คือต้องกินร้อนๆแบบเนี้ยอร่อยแน่ๆไปละครับ